สวัสดีครับ พบกับพวกเราช่องมีข่าว วันนี้พบกับ format ของร้านอะไรวะ เอ้ย format standard ของร้าน TCG Nexus นะครับ ผู้เป็นสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราอีกที่หนึ่งอืม
ผมเปลี่ยนแล้วนะสองใบ
วันนี้ก็จะเป็นชิงที่หนึ่งนะครับ เพื่อชิงสิทธิ์ WGP ใครจะได้ไป
ยังไงก็ได้
เป็นหนึ่งในสามสิบสองคนนะ
เราทิ้งโจ๊กเกอร์อะทำทีเดียว
ไอ้เหี้ยมีการแจ้งเตือน foodpanda ว่ะ
ไม่มันจะทำล็อกยังไงวะทำ
แน่กูผมพูดคำหยาบไปแล้วหนึ่ง นั่งได้ครับนั่งได้ครับ
มีลูกเต่าไหมครับ
คนละอันเลย คนละสองอัน
ไม่มี ไม่มีมือจานุ้ยยืมลูกเต๋าหน่อย
ไม่ลิงไม่ล็อกเลยหรอกลิงเราล็อกหน้าจอ
จานุ้ยลูกเต๋า
การ์ดการ์ดใน story ออกเทคไปแล้วเนี่ยมันล็อกเขา
อื้อ
ใช้สองลูกมั้ง
เห็นเทคมันหลุดมาตีล็อกอะไรก็ได้
หก เป็นสามครับ
หกกับหนึ่งเจ็ด
หกกับหนึ่งเจ็ด
แล้วมีแล้วเหรอ
เลขเด็ด
มีแล้ว
มันมันมี story mode ให้เล่นหรือยัง
เอาเลยครับ
ไม่รู้หลุดหลุดมาเป็นไอของทอง
เจ็ดยับ
งั้น
สาม
เป็นตัวเกรดสองยืน
ขอเริ่มก่อนครับ
ขนาดไว
แวนตีล็อกอะไรก็ได้
อ๋อ ไอตัวไอตัว
นี่
เริ่มก่อนครับ
ไอตัววี
เอเลี่ยนอะเออแล้วก็ไอตัว
ตัวหนึ่ง
แค่พวกพี่
เกรดสามตีจะล็อกอะไรก็ได้
แค่ พี่สับกันก็ประมาณสองนาที
เฮียมันก็ต้องคิดชัวร์ๆอยู่แล้วเพราะว่าเกมเฮียนี่ไม่คิดร้อย
เท่าไหร่สาม
ไม่แต่มันคือล็อกหน้าไม่ได้อยู่แล้วไงเพราะถ้ามีหน้าในเกรดสองมันก็ตีออก
เปอร์เซ็นต์
ไลท์จั่วโอ้ควิกชิลสกิล
ใช่เพราะว่าไงมันก็ต้องใช่
ยาเซ
อาจจะล็อกแล้วจบ turn หายก็ได้ nerf ไงแบบล็อกล็อกล็อกแค่ตอนนั้นกันเสร็จแล้วก็จบ turn ก็หายกลับมา nerf ไงผมว่าเป็นไปได้เอ้า
พ่อเป็นจั่วคาตากะ
แต่ไม่ตายไงพอถูกไงอาจจะเตะสอง
อืม
ตามมาดิ นั่งนี่เลย
มุซาชิ
ทำได้
คุณคุณจะให้ล็อกทั้ง
ไม่ได้
turn ก็เหี้ยไหม
บ้า
เราต้องเทิร์น
ถ้า turn ก็ไม่ต้องเล่นแล้วไม่เข้ามาเจอตีสองเลนเจอเสร็จของได้ก็แพ้แล้ว
พี่ยงห้าพี่
ควิกชิว
เริ่มหลังไป
เอ้ยรอบชิงอย่าไปกวนสมาธิเขา
โอเคครับ
ให้เราหากันเล่นๆนะเราแซมได้
ไอเกมเนี้ยแค่แม่งยิงตัวเสร็จก็เก่ง
แวนนะ
อย่างไอ้นารุกับคาเกโร่แม่งยิงตัวเสร็จนี่เก่งมากดูมันโอ้สามเลน
ตัวเสร็จไม่เหี้ยถ้ามันเสร็จแต่ว่าไม่ไม่มีคอร์สเลยส่วนมากอะไม่งวิ่งแผ่โซนเลยเหี้ยเจ็บจัด
ก็ของนารุอะลงมาปึ้งเสร็จไม่ได้
เออ
เบลต้องนี่แบบว่าเหมือน
ลงมาเสร็จไม่ได้
ขนาดตอนเลเซอร์กูยังใส่อยู่เลยเหี้ยเจ็บชี้เข้าเสร็จแล้วจ้า
ในฮาว การเป็นนี้แหละที่จะทำให้ฉันไประดับประเทศ
เออ
ตาย ไม่ติดดอกตาย
โอ้กอรี่
เลิกทำแล้ว
ไม่ตีก็แย่แล้ว
ไม่น่าเลิกนะนอกจาก
แวนการ์ดทูสไตร์ได้ด้วยถ้ามันจะทำสไตล์มันก็ต้องทำใหม่เลยมาเกมมันไม่ได้รองรับระบบเกมไม่
ว่าแล้วว่าคุณต้องมี
เปลี่ยน
ได้รองรับเลย
หมื่นห้า
ต้องเขียนใหม่เลยอะ
คิดมีเทคโอทินทิ้งจั่วทิ้ง
ทิ้งหนึ่งเสิร์ชเมลสตอมสองใบ
อาจจะเปลี่ยนพรีเมียมเลยไม่แบบอ่ะต่อกันเลยอะ
ทำข้ามไปวีเลยก็ได้นะ
มิดครับ
สองหมื่นยี่แปด
สิบแปด
ก็ทำเป็นวีก็ได้
ผมมองว่ามันคง
ผ่านจังครับ
ไล่ตามอะต่อไปเลย
ทำสไตล์เหรอ
อืมผมว่ามีอะ
ไลท์
ผมว่าทำไปเรื่อยๆทำแบบเพราะมันมันเหมือนมันระยะห่างมันห่างจนรู้สึกว่าจะมีไปไหนตอนไหนมันค่อยมาทันได้ไง
เก้าพันครับบอร์ด
คิดว่า
สี่
เล่นเกียร์ครับ
ผ่าน
จริงๆในบรรดาแคนฟรีสไปร์เก่ง
โอ้
สุดท้ายโหดทวิตเตอร์ได้
อืม
สไปร์เบรกไลท์ออกแล้วใช่ไหม
ออกแล้วพี่แบทเอ็นแบท
แม่งเวฟรัว
อโพคาลิปไป
บืนบืน
แปดสอง
ตาย
เอาต่อครับทิ้งมือทิ้งมือกอง
แวนบวกหมื่น
พอตอนนี้มันเสื่อมเนี่ยเนี่ยยืมมือเลยดิ
สี่หมื่นบวกไลท์สุดยอด
ไม่ต้องใส่ยืมหมื่นหรอก
ใส่ยืมมือเกินสี่ตัว
โซน
มันทั้งเทิร์นใช่ปะ
ซีเซ
ครับ
ไอตัวเกมมันทั้งเทิร์
โซโลไลท์
เมื่อมันตี
นใช่ปะ
เป็นตัวโปรโมของญี่ปุ่น
อ๋อ
เฉพาะเมื่อมันตี
เกมหนึ่ง แค่เมื่อตีโอเค
ใส่ยืมมือยืมมือยืมมือ
ตัวไหนนะที่ว่าทำให้ทั้งเทิร์น
ก็บางครั้งเขาต้องลงมูตีแล้วที่ตีหมื่น
ไม่ครับ คือตัวนี้แหละครับแต่ว่ามัน
พอมันลงมันตีมันก็จะมือน้อยเพราะมือใช้ท่ากอรี่มันก็ตาย
แค่เมื่อมันตีครับ
จริงๆแอบดีนะตัวยืมหมื่นอะมันหลายรอบมากเลยที่ต้องไปตีไม่ตีไม่เข้า
ใช่ ผมว่าผมว่าเก่งกว่าใส่ผมว่าตีเวฟสามบวกพลังโง่ๆ
อ่าเปิดเจ็ดทาง
หมื่นแวน
ไอ้เหี้ยกูยืมหมื่นนี่แหละสุดยอดเพราะตอนนั้นเกินเกินหมื่นสุดท้ายเขาก็ไม่ให้ตัวเสร็จเว้ยถ้าไม่ใช่เกเนเจอร์
ง่ายสุด
สิบสอง
เงี้ยตัวเดียวกูว่าสบายแล้วเกเนเจอร์คนไม่เล่นกันแหละ
เพราะตัว 11K 12K มันไม่ค่อยมีนะตอนเนี้ยเป็น
ใช่ ไม่ค่อยมี
10K
มันก็ยืมมือไปเลย สุดท้ายไงพวกมึงก็เลยเตะการ์ดมันก็ต้องมาบูตีไง
บัตหนึ่ง
เมื่อกี้เนสกับแชมป์แข่งกันเป็นไงบ้าง
แถวหน้าสาม
สามพันโอเค
แถวหน้า
เยอะไป
ชาหลอดเยอะไปสี่ตัว หลอดเยอะไป
มึงบอกเยอะไปเออโดนยึดตาแล้วพลังตกก็อ่า
อ่าสองหก
ปล่อย
เกมแรกก็มีผมตีแบบ
พลังแวนครับ
แวนนะหมดเลย
สองแปด
แล้วก็บอลชุดเดียว
สองแปดสามหนึ่ง
อันนี้ยี่สิบสองบวกสามยี่สิบห้าบวกหกสามหนึ่ง
โลแล้ว
สามหนึ่งปล่อยครับ โอ้
คิดเลย
โห
ติดบังเราไปหันไปทำไมเป็นตัวนี้
เอาคีย์ทางแวนเลย
อืมโอเค ออแวน
คีย์แวน
โอ้โห
คิวแวนครับโซบะ
ไม่มีอะไรตีต่อทำเลย
สองได้
พี่ว่าหยิบต่อเลยดิ
อ๋อไม่ได้ไลฟ์
อย่ากวนครับอย่ากวน
อืมสามแดมหนึ่งสองพลังครับคิวได้ อืมสองเก้า
ไม่ก่อน
ครับ
อ่า
โอ้เดทพิเศษ
ถ้าเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนได้เยอะอยู่
เก็บคนนี้ครับ เก็บในกองหนึ่งใบ
มันเทคตอนตีเนาะ
ตีหรือ
ชอบตรงไหน
จน
วาว
หรือว่าตอนลง
ก็คนนี้ครับทิ้งมือสองใบ
พอไปเจอแครี่เหี้ยก็หมดลมเล่นแล้วลองพลังข้างนอกก็ยิ่งหมดลมกว่าเดิม
โอเค เข้า
แวน
คือ
คิดแว่น
สามใบ
ไม่เป็นไร
ตีสามสอง
ยี่สิบสองสามสองสามห้าครับสาม
สามห้า
ห้าหมื่นแปด
ใด
สามห้าสองได้
สามใด
สามได้
แจกรอไปเลยพี่เรียกว่าการทะเลาะบัตเตอร์เบดเนี่ยมันขับมาอยู่ยาวอ่ะลีเจียนอันเตะมันก็ลีเจียนกับบัตเตอร์เบดตัวแรกเลยมันเล่นไปเลยเจอตกกลับเข้าเด็กไปแล้วมันเจอลีเจียน
สามเก้า
มีได้หนึ่ง
สามเก้าได้หนึ่งสาม สามสี่ไม่พอ อืม
เจอได้
สองได้ครับ
อันนี้สามเก้าสี่เก้า
สี่เก้า สี่เก้าสองได้
โอเคครับสองได้เนาะ
สองได้ครับ
ที่คนนี้ครับ
เอ่อพลังจะเป็นตัวนี้จะบวกห้าพัน
พลังแวน พลังแวน
สองสามสี่
สามสี่
ห้าหมื่นสาม
เข้ารอฮิว
ไอ้เหี้ยตอนกิจกรรมที่ผมแรกได้หมดทุกอย่างแม่งเอาตังค์เหลือ
แวนยืนห้าหมื่นเก้า
อืมนี้
สองหมื่นเก้าสี่หมื่นสี่
ยี่สิบสี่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 เจ็ดไม่เข้าครับผ่าน
เยี่ยมเลยวุ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยตัว ผมประสบปัญหานี้มาสามสี่ ตัวสูบแม่งสูบตัวละไหนเขาไม่ได้เสิร์ฟโคตรแค่ทางเลย
ก็ เปิดห้าสามมุซาชิ
ใช่
มีใบนะ
เจ็ดใบ
อืม
เราจะเป็นแชมป์ห้าสัปดาห์ติดเลยไหม
ตึงเปี้ยพี่
ทิ้งเกณฑ์หนึ่งสองใบ
โมเฟต้าหรือเป็นเกณฑ์หนึ่งนะในสนาม
นี่เกณฑ์หนึ่ง ใช่ถ้าแวนรัวอยู่
อ่าเอาเลย
โดนห้าทิกเกอร์งงเลย
อืม
แต่ว่าผมเวอร์แล้วผมเวอร์ไดห้าตกห้า
หลุมต้องมีกี่ใบ
ไลท์โคตรเยอะเลย
ได้แล้ว
โคตร
ตกใจเหมือนกัน
รอดูประกาศแล้วตอนนี้มันต้องดูสถานการณ์ของประเทศเราด้วย
ได้ไหมยอมยอม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใช้คนรักเจอนานไหม
เอาเลยเต็มที่ อันนี้ขึ้นมือหนึ่งใบ
ห้างคือแบบโอ้โหหาคนเล่นได้ยังยากเลย
นี่คือหมวก
ร้อยหนึ่งลงมาสักสองสองใบ
คือสี่สิบแต่ว่า
สองตัว
แต่เราห้างกันแล้วก็สี่สิบ
ยาก
มุซาชิ
ขนาดอยู่เวอร์
บาย
เวอร์สามมันยังลงมาเจอแบบ
สองตัว
ไม่ตอนนี้จะตาย
วันเวลสิบเก้าไปแพริ่งบ้าอะไรวะ
อะไรไอ้แร่นะ
ไอ้พุทธแรก
มันลงมันลงวันไหนก็ได้ผ่านหมด ผมผมก็มันลงเวอร์กาพี่
มันจะหมดมันจะหมด
อะไรอะไรนะ
ฮะยังไม่ครบยี่สิบครั้งเลยเหรอ
ไม่มันลงยี่สิบครั้งให้เสร็จ
เออ
เรา quest เสร็จ
ใช่ไง
แต่ว่าจะอยากลงมากกว่ายี่สิบเลย
ลงไปไม่ทำไมวะ
ลงเที่ยแล้วลงไปเอาใบอะพี่ลงไปเอาใบเก่าๆ
อะชี้แล้วกัน
สู้สู้
ที่
เสียเสียสี่สิบตาไม่ได้
มันไม่ได้ดาวเฮ้ยมันคุ้มกว่า
เสิร์ชไม่มีใช่ไหม
มันคุ้มกว่าลงไอ้เหี้ยฟ้าตอนนั้น
เออผมได้ขับมาเนี่ยเอ็กดีผมปั้นเฉลี่ยว่าผมปั้นดีเพสหลักสองตัวผมก็หมดเลย
รู้แล้วรู้แล้ว
All for one
คือตรงนี้เลย
ดีโลผมฟูแล้ว
ผมจะผมเริ่มผมช่างแม่งแล้วกับการเกมเหี้ยเนี่ย
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแล้ว เหลือ
เห็นแล้วสมุด skill พี่
อะไรฟุกแล้วหมด skill
วันนี้ผมมาเล่นเว้ย
หนังสือหมด
ชาลอตแม่งแบบ
หนังสือเดียวกับโมนา
ไม่มีให้ผมไลฟ์ประมาณสองสามเกม
มันเลยไม่พอใช้
ผมใช้ตัวเดียวไม่พอเลยพี่แจ๊ค
ไม่ไหวแล้ว
สองสองแม่ครับ
ด่างเฮียด่างน้ำแข็งอ่ะ
มึงจะเอาไงกับกูวะ
ไอ้ด่างตะวันน้ำแข็งมันเฮีย
ตกรอบเหรอ ตกรอบได้ฟังเลย
ผมกำลังจะชนะเพราะผมฮิวสี่ใบอะมันการผมก็แบบนี้
เปลี่ยนเยอะสองสอง
เมื่อกี้ก็ฮิวอันนี้ตีกอรีคิวอีกเหลือสามมันเป็นการที่ดี
พี่หมดหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
อืมตีเสร็จตีไทยอืม
เดียว
ซองเดียวใช่ไหม
กลับได้กลับมา
ซองเดียว
ตึงตึงตึงสิบสองครับ
ผมกลับมาชนะ
โอเค
ฮิวออก
ยี่สิบสาม
นี่เหรอเออ
จริงๆซองซองนี้แอบดีว่ะ
สองได้ first board second draw
ซองนี้มันมีใครวะ
พาวมุสชิ
ไม่ไม่เคยเอามาด้วยกันมันไลฟ์
จั่ว สกิล
เอพีอาร์
สอง
อันนี้ผมขายไปแล้วเหรอ
เคลียร์
ไม่พี่พี่พี่มันยังครบยังไม่ครบพี่
เซล
ไม่นี่มันต้องเป็นตัวนี้
สกิล
มันเป็นตัวไหนเนี่ย
มันเป็นไอตัวนั้นไงไอตัวไอตัว
มุสชิ
ไลซิ่งโนวา
มุสชิยี่สิบแปดแหวน
ได้อะไรนะ
สองหมื่นห้า ปล่อยแดมเนาะ ปล่อย
ก็ทีนี้
ผ่านครับปล่อย
ขายยาก
ลืม ลืมวาง
สองหมื่นหนึ่ง ไม่เป็นไรพี่
ชุดนี้ถ้าติดตานะ
มัวแต่ดูไอ้ออมไม่ได้เช็คกีคีเลย
อันนี้ก็ตาย อันนี้ตายหนักเลยอันนี้ตายหนักเลยพอตายไว้กันอ้าวซุปเปอร์ซุปเปอร์ขายยังก็ได้ลุ้น
อืมยี่สิบสองยี่สิบสอง
สามสองยี่สิบสอง
อันเนี้ย
ยี่สิบห้า
ร้อยหนึ่งออกเลย
เฮ้ย
แต่ว่าแรง
โซชาร์จหนึ่ง
เอาร้อยหนึ่งนี่อย่างต่ำ
อันนี้คือแบบผมฝั่งร้านต่อยได้ใช่ไหม
ไม่ได้ผมมีใบหนึ่งถ้าไอ้ซาเบลขายได้
สองสองสองครับ
แต่ถ้าฝั่งในโอเลซ่าก็
ใช้กอรี่แล้ว
เป็นยังไง
มือเท่าไหร่
มือแปดครับ
ฝั่งร้านเลยพี่
เท่าไหร่
ยี่สิบห้า
อันนี้กำลังมา
ยี่สิบห้าครับ
สับไปดอกแรกสิบใบ
อืมสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบเก้าสี่เก้ายี่สิบเก้า
เท่าไหร่
เดี๋ยวนะยี่สิบห้าใช่ไหม
ยี่ห้าครับ ขอหมื่นห้าข้างเท่าไหร่วะ
ข้างนี้สี่สิบแปด ข้างนี้
อืม
นี่กดด้วย
สองยี่สาม
หนึ่ง
ขอเท่าไหร่ครับหมื่นเก้า
ขอหมื่นห้า
สาม
หรือหมื่นห้า
สามหมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นแปดโยนให้ทีห้าหมื่นแปด
รวมโยนห้าหมื่นแปดอันนั้นสี่สิบแปด
หมื่นห้านี่บอกว่ามีเมลบวกห้าพัน
โอเคครับสามหมื่นสองครับ
ผ่านไหมเนี่ย
อืมผ่านละอืม
เป็นแปดต้องคิดด้วยเหรอวะโอเคแล้ว
ไว้คดไหม
มันเหลือเยอะ
อันนี้สี่สาม
พูดไปเหลือเยอะไม่รู้เหลือสามใบสามสามเป็นตีเลยสัตว์
มึงอย่ามึงอย่า
พูดเหลือเหลือเยอะไอ้เหี้ยมันหมดแล้วไอ้สัตว์
มึงอย่า
หมดแล้วไอ้สัตว์
ยี่สี่สามสี่สามเก้าสามสี่สองหมื่น
มือกี่ใบพีจีไปหนึ่ง
อันนี้สามสี่สามเก้า
ซ่าหนึ่ง
ยี่สี่สอง
ซ่าสองซ่าสาม
แปดหมื่น
อะหมื่นออกแถวหน้า
แวนครับ
สิบสี่สิบ
ขอหนึ่ง
หมื่นครับ ปล่อยครับ
เหี้ย
คำถามคือ การยังไงสกิลแวนครับ
อะที่ว่าต่อเรียนมั่วนะผมว่าต่อ
เออ ไม่กู
เรียนนี้กว่าครับพี่จีพีจีอย่าง
ไม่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 
อย่างนี้สองหมื่นได้
เอากัน
ไม่กู
ไม่อันนี้มันสองหมื่นได้
กูคิดแบบถ้ามันเป็นสี่หมื่นไง
มันไม่มึงแค่เกินเลขพอไอ้ที่นี่สองหมื่น
ไม่คือตอนกูไปเจอโปรเทคไงมันสี่หมื่นไง เออ กูก็เลยสำรองไว้
เพราะเลขมันจะเป็นสี่สองพอดี
มันไม่ มันเกินเกินสามสองเลขไหมว่า
ไม่สามสี่บวกแปดไม่มึงคิดเวลาปลาเซนติเนลดิ มันสี่หมื่นไงสี่หมื่นสอง
สามหมื่นอะคิดสามหมื่น
เออ
มันไม่ถึงนี่หรอเด็กเนี่ยมันไม่ใส่
ไม่รู้กู
โอเค
ไอ้เหี้ยนั่นจักรพงศ์แล้ว ไม่รู้ไงเผื่อกูสำรองไว้
ไม่ต่างกันใช่ไหมขอเยอะไง
อะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับครับ
อย่าเพิ่งคุณยังต้องตัดสินของผมอยู่
เมื่อกี้กูแมวกูไลแรกสามทีเดี๋ยวแล้วเขาตกสองฮิวใส่กู
คุณยังจะตัดสินของผมไหม
เดี๋ยวมาตัดสินที่ห้องผมก็ได้
ต่อฮาริเกอร์โคตรมันเลยสองเล่นเหรอ
เด็กมันเวอร์มันดูว่าเป็น
มันอยู่มันอยู่
เกมที่เริ่มก่อนมาแทบ
ขอโทษ
มีได้โทโชสามอย่างเดียว
ยิน ยิน
อันอันนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับ
ยื้ออะไร
ไหนบาลเพอร์เกอร์คุณอะ
ตกสองเลย
เชี่ยวกี้ผมไลฟ์ไปแล้วแรกมีการได้สามที
บาลเพอร์เกอร์ มาเลยครับ
ไม่ใช่พักก่อนเขาต้องฮาริเกอร์ตบสองฮิวมันอยู่มันอยู่ซูซีซูซี
เชียร์สามสามเชียร์สองคิวเรียนมา
เชี่ยผมไลฟ์
เอา กูให้เมกาเสิร์ชอย่างเดียวอะกูชอบ
เล่น
ไม่ได้ต้องมีเกณฑ์หนึ่งห้าใบใช่ปะ
ที่ผ่านนะ
จะหนึ่งต้นต้นสี่ใบ
ปกติไม่เคย ยูสุ
ชุดนี้มาชุดนี้มา
โอ้ยเริ่ม
โอ้
กูเริ่มหลังปิดช้าโคตรปวดเลย
คิดว่ามึง
ผมจะเอาเด็กนี้ยาวๆนะ
อ่าใช่
ผมจะเอา
กูให้มันให้เมกาเสิร์ชอย่างเดียว
ผมจะเอาเด็กนี้ยาวๆ
จริงกูไม่ควรให้เปิด
มันเกินไปต้อง
แต่กูอยากลองดู
แผนง่ายเกินไป
ที่มันบั๊กคือกูไม่ชอบเลยมันบั๊กเลยอ่ะ
เฮ้ยถ้ามึงเล่นยาสุยมึงจะ
คือการเกมมันมีดวงช่วยอยู่แล้วดวงต้องมานั่งพึ่งแก้บั๊กเหรอวะมันไม่ถูกต้องอ่ะ
เฮ้ยมึงซื้อแพ็คเลยเหรอ
ใช่
ไม่ได้ส่งมาพี่ยินแถมมา
เอ๊ะ
แถมมาให้
อ๋อพี่เหลือนี่ว่า
เดี๋ยวพี่ยินเหรอ
พี่เหลือใช่ไหม
เดี๋ยวจะเหลืออีกชุดแล้วคุณมาขายผมอีกผมจะมีตัวเริ่ม
โอ้ยเอ้ยชุดเหรอไหนบอกพอแล้ว
ฮะผมซื้อไปอีกแพ็คแล้วสี่พันวะสี่พันห้า
พี่ควบคุมไม่อยู่เหรอพี่บ้า
ฮะ
พี่พี่ไหนบอกจะจัดแค่สองพี่เอาสี่เหรอ
มันมันถูกจัดกูซื้อแกนบูแล้วรู้สึกพอซื้อพวกนี้รู้สึกมันถูกจังวะ
โอ้โหแกนบูนเว้ย
พอซื้อแกนบูมาซื้อกับฟ้า
ผมว่าตอนฟ้องผมก็ดีนะ
สามใบ
แค่อะไรพี่
ตอนที่ผมเล่นกับพี่อุ้ย
ชักเนี่ยกูขาดตังค์คืนมึงห้าร้อยกูน่าได้ที่สองได้ที่สามกูมีตังค์คืนมึงแล้ว
เจอแอคเตอร์นี่ยับเป็นขี้เหรอวะ เพราะตอนแกนบูเก่งกว่าฟ้าวะ
yes
โอเค
โอ้โห เกือบผิด
เบาๆคุณ
ถ้าติด
กล้องมันสั่น
นี่นี่
อะไร
นี่ยัง
ไอ้ยกูผมบอกนี่
ไอ้เหี้ย
บอกคนนะ
เหี้ยมัน
เออเอาดิพี่จักรเราไปหยอง
ทุบกล้องเหรอทุบมึงอะ
เฮ้ยกูเริ่มก่อนเริ่มหลัง
ลาก่อน
ไปเก็บ
เปิดก่อนหน้าโคตรเหลี่ยมนะ
เชี่ยกูฝนมันตกกูเรียกแก๊ปมากูเลยไม่หยิบมาด้วย
ไหล
ฮะ หมด
จนหนึ่ง
วันนี้กูเล่นแวนการ์ดอะกูว่ากูเล่นมัวโซ่เดี๋ยวกูเลย
มึงโง่ใช่กูไม่ได้นอนกูยังเล่นเลย กูไม่
ไม่กูเล่นมัวโซ่ไง
เอ้ย
กูไม่ได้นอนกูตีหนึ่ง
ตามเมื่อกี้กู
เข้าเลย
ไม่ไหวกูให้มีก้าเปิดรอบกูเลย
ยี่แปด มามาขอพลัง
กูไม่ได้นอนแต่กูตีหนึ่ง
สามแปด
เกมอยู่
สองห้า
มันแพ้แล้วแพ้สองสามรอบกูว่ากูว่าเล่นไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
ไปยิงคน
สามแปดกับสองห้า
มึงอย่าว่าโป๊ะพอ
ฟอนต์เอาสามหมื่น
เช็คฟอนต์ไม่ใช่เช็คคีย์ที่สองแล้วเมย์
เอาละ เอาแล้วฟอสเรียกไปยังไง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่แผนเสริมแผนตุกติก
เราทิกเกอร์ให้หน่อย
อย่าว่าโปรอะควาขอร้องตัวนี้มันเก่ง
เออ เดี๋ยวมึงบิดไม่ได้
เก่ง
แค่นั้นวะขออีกที
โปรอะควา
ไม่น่าหก
ไม่ไม่กูไม่ได้บอกเลยกูให้สติ๊กเกอร์
อย่าว่าเพื่อน
มาซ้ายกู
อย่าบูลลี่เพื่อนกู
เลเกมมันดี
ไม่ทำไมสติ๊กเกอร์มึงถึงไม่วางของหลังแวนเมื่อกี้ไอ้สัตว์
ทำไมอะ ก็ไว้เทิร์นหน้าไว้เล่นของหลังก็ได้
อีแวนไอ้เหี้ยไม่มี
ไม่ถ้ามึงเปิดไปให้ท็อปตัวนี้อะไรไอ้สัตว์
ก็กูเปิดไอ้ตัวนี้ไง
กลางมันกลางเพื่อนกลาง
ไม่มันควรจะอยู่หลังแวนแต่แรกไอ้สัตว์สติ๊กเกอร์มันควรจะบูทแวน
ไม่จำเป็น ไม่หลังแวนถ้าเล่นวิวต้องใส่ตัวตีไว้เอาไว้สับเอาอย่างมึงปล่อยปล่อย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้คนนี้
โทษที
พอดีด้วย
ชี้ด้วย
ตีเหรอสัตว์
ไม่
ฝั่งนี้ขอ
ผมไม่มียิงคนนี้ร้าย
กูว่าใส่วีเอสมันต้องยากเป็นกูกู
สี่หมื่นวะ
สามหมื่นแปด
ใส่ ใส่
ทิ้งยากก็ยากวิวฟอร์ก็ที
มันมีใครใส่มีแค่มันมันใส่มันเลยมีแต่โม้
มันเอ๋อเว้ย
บิดสาม
อย่าว่าเพื่อนกู บิดสามอะไรบ้างเนี่ย
เออมันได้หมดไอ้เหี้ย
ทำไมมันบิดสามวะ
นี่ไงแวนแวนนี่ไง
ก็แวนแวนแวนเลียแล้วเลีย
มันสาม
นิกกี้มันบิดไม่ได้เก็บด้วยเหรอ
ถ้ามันไม่มีให้เก็บ
วิ่งขาเลยเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหน้ำ
เฮ้ย
ไม่ไอ้ควายใช้
เฮ้ย มันใช้ไม่ได้ไอ้ควาย
ใช้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้คอร์สมันเลสตัวเองไม่เก็บดอกไอ้สัตว์หน้าหี
คอร์สมันคือต้องเก็บดอกด้วยถึงจะใช้ได้
งั้นกูลงทับก็ได้สันเอาดิ
มันก็โอ้ยเยี่ยม
มันต้องโซชาร์จอีก
ใช่เหรอ
มันต้องเก็บอีกไอ้เหี้ย
เออ
ถ้ามันไม่มีให้เก็บไม่ได้เหรอ
เออใช้ได้ไอ้ควาย
ไม่ได้ไอ้สัตว์คอร์สมันต้องจ่ายให้ครบถ้าจ่ายไม่ครบก็ทำไม่ได้ควาย
กูลงทับก็ได้ไอ้เหี้ย กูลงทับก็ได้ไอ้สัตว์
มือกี่ใบห้า
เอาไม่กันเอาไม่กัน
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เฮียย้อนโคตรโคตรพ่อโคตรแม่ไกลเอาไปเต็มร้อยเลยควาย
บวกแวนหมื่น
เงียบ
เงียบพ่อเลย
เท่าไหร่
สิบห้า
ใส่วีเวอร์ฟาวกูไปเลยอาบิดสอง
สามสิบเอ็ด
เอาเหี้ยแล้วไม่ได้ทำตัวนี้ไงล่ะมึงขยะไหม
ตัวบวกหมื่น
แล้วให้กูทำอะไร
แล้วมึงไม่ทำตัวนี้วะ
มันต้องเก็บ normal ในชัด
แซลมอนมันต้องเก็บแซลมอนใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเคเพื่อนกูเดี๋ยวกูทุบแม่ง
จริงกว่า สามเอ็ด
เอาเอาอยากให้อะไรทำไม
ไหนคนใหม่สวรรค์มาไปส่ง
ในคนใหม่ซ่อนดัมบอส
หมื่นสาม
แกไม่กดตา
ไม่สิบ
เออวะ
ก็วันก่อนกูพรีเมียมกูให้พี่เว
ทิกเกอร์
เหี้ยอะไรนะคือมึงจะเอาฝีมือมึงไปเอากีตาร์พี่ไปไป
ตรงนี้มีใบ
ไม่ก็กูชนะพี่อุ้ย
ทำได้
ครั้งที่แล้ว
สองสามสี่
ชี้พลัง
ก็วันวันที่ผ่านมา
ห้า
งานอะไร
ที่ที่นี่จะแข่งพรีเมียม
สองหมื่น
อ๋อพรีเมียม
เออกูไอ้เนี่ย
สามหมื่น
กูจะเอาพรีเมียม
เงินได้พี่มึงให้พี่เว้ย
ไม่ครั้งที่แล้วกูให้พี่อุ้ย
สามหมื่น
ไปพี่ต้องคืนกูละ
เทิร์นจั่วสอง
ถามพี่ก็คืนอย่างพี่วันนั้นก็ไม่ได้แล้ว
สามสาม
สะเทินของจริงปะเนี่ย อ๋อของจริงโทษโทษโทษเชี่ยจะเกินไปของจริงไป
แต่มองมันมองมันมอง
มึงมี
ไอ้เหี้ยอะไร
เอาไม่มีเงิน
ทุบมันเลยทุบมัน
เรียบร้อย
เฮ้ยมันมีปริ้นให้
เรียบร้อยเบลแพ้เว้ย
มึงจะดูทุกอย่างว่าของจริงไหมไม่ได้
เฮ้ยเบลผิดหวังว่ะ
ไม่เว้ยตามตกลงพี่
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป
จริงเหรอวะ
รอบชิง WGP ของร้าน TCG Nexus นะครับ
เดี๋ยวนะ
อุ้ยพรีเมียมพี่
คนที่เข้าไปแคนแรกก็จะเป็น Link Joker นะครับผม
ทำไมมันยังมี
เริ่มก่อนแม่งเห็นผลเนี่ย
เราจะไปถ่ายร้านไหน
คุณใช้พลัง
เจอกัน